สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของ array array เนี่ยเปรียบเสมือนตัวแปรตัวแปรหนึ่งที่ใช้เก็บค่า value หลายๆ ค่านะครับไว้ในที่ที่เดียว หรือเปรียบเสมือนล็อกเกอร์ที่เก็บของหลาย ๆ อย่างอยู่ไว้ในที่ที่เดียว สมมติผมมีตัวแปรตัวแปรหนึ่งชื่อว่า locker ตัวนี้ก็คือ array ที่เราจะใช้นะครับ แล้วก็ให้มันมีค่าเท่ากับ ด้านในเนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยการเขียนวงเล็บ วงเล็บเหลี่ยมแบบนี้ จากนั้นก็ตามด้วย quote นะครับ แล้วก็พิมพ์ value ที่เราต้องการใส่เข้าไปใน array อย่างเช่นใน locker นี้นะครับ อันที่หนึ่งสิ่งที่หนึ่งที่จะใส่ก็คือหนังสือ book แบบนี้ ถัดมานะครับก็คอมมาแล้วก็ตามด้วย double quote แบบนี้ แล้วก็พิมพ์อย่างอื่นเข้าไป สมมติว่าเราเก็บสิ่งของอยู่ สาม อย่าง อันที่ หนึ่ง มีหนังสือ อันที่ สอง โทรศัพท์ อันที่ สาม กุญแจ เสร็จแล้วก็คั่นด้วยคอมมา โดยล็อกเกอร์ที่ หนึ่ง เขาจะเรียกเป็น index ที่ ศูนย์ แล้วก็ล็อกเกอร์ที่ สอง ก็จะเป็น index ที่ หนึ่ง index ที่ สอง นะครับ มันก็จะเริ่มตั้งแต่ index ที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถัดไปเรื่อยๆ ทีนี้ถ้าเราให้มันแสดงออกมาทางคอนโซลนะครับ ผมก็จะพิมพ์ console log ภายในวงเล็บก็ตามด้วยตัวแปรหรือ array ที่เรากำหนดก็คือ locker แบบนี้ เมื่อเรานะครับลองให้มันแสดงออกมาเนี่ย มันก็จะแสดงแบบนี้ออกมาเป็นเป็น list array ออกมานะครับ มี book phone key เสร็จแล้วในวงเล็บด้านในด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นเลข สาม ก็คือมี สาม มี สาม ล็อก หรือว่ามี สาม index เริ่มตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถัดมาตรงนี้ผมจะคอมเมนต์ไว้ก่อน ถัดมานะครับ ถ้าเกิดเราต้องการให้มันแสดงค่า คือเรียงค่าจากเรียงค่า locker เนี่ยจาก value ด้านในเนี่ยจาก A ไปถึง Z หรือว่าเลข หนึ่ง ไปถึง หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ เราสามารถทำได้นะครับ โดยใช้ method sort ก็คือเป็นตัว array แล้วก็ dot sort แบบนี้ เราก็จะให้มันแสดงออกทางคอนโซลอีกทีหนึ่งนะครับแบบนี้ มันก็จะเรียงนะครับ แต่เดิมนั้นเป็น book phone แล้วก็ key พอใช้ method sort เนี่ยมันจะเรียงใหม่เป็น book key แล้วก็ phone ก็คือเรียงตามตัวพยัญชนะภาษาอังกฤษครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันกลับนะครับ ก็คือเรียงจากหลังมาหน้า เราสามารถใช้ method reverse ก็ใช้เป็น array locker แล้วก็ dot reverse แบบนี้ มันก็จะเรียงมานะครับ เป็น key phone แล้วก็ book ก็คือเรียงจากหลังมาหน้านั่นเองอ่านะครับ อันนี้คือการเรียงและการสลับ ถัดมาสมมติว่าเราต้องการพิมพ์แค่ value ที่หนึ่ง locker ที่ locker แรกนะครับ locker แรกคือ index ที่ศูนย์เนี่ยนะครับ เราก็สามารถทำได้โดยการเราบอกว่า console log จากนั้นภายในวงเล็บ locker แล้วก็ใส่ index เข้าไป การใส่ index นั้นเราจะใส่วงเล็บเหลี่ยมแบบนี้ แล้วก็ใส่ตัวเลข index อันนี้คือ index ที่ศูนย์ก็จะเริ่มตั้งแต่ตัวแรก มันก็จะพิมพ์ มันก็จะแสดง book ออกมา ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเป็น index ที่หนึ่ง ถ้าเราใส่ index ที่หนึ่งแล้วอันนี้เป็น index ที่สอง มันก็จะแสดง phone key ตามลำดับแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการมันมีมันมี value มันมี lock เนี่ยหลายตัวมากเหลือเกิน ทีนี้เราไม่รู้ว่าตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับมันไปจบที่ index ที่เท่าไหร่ เราสามารถทำได้นะครับ ให้มันแสดงตัวสุดท้ายได้อีกวิธีหนึ่งก็คือ เราสามารถนะครับ สมมุติว่าเรากำหนดตัวแปร ผมชื่อให้ชื่อว่า last last locker แบบนี้ เสร็จแล้วมีค่าเท่ากับอ่า locker แล้วก็ใช้วงเล็บเหลี่ยมแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ตามด้วย index ซึ่ง index ตัวสุดท้ายก็คือ locker dot locker dot length แล้วก็ลบหนึ่งอันนี้คือ index ตัวสุดท้ายที่เราสามารถค้นหา จากนั้นเราก็ใช้ console console log แล้วเราก็พิมพ์ตัวแปรตัวนี้คือ last locker ออกมานะครับอ่ามันก็จะ print key เหมือนกันครับในกรณีที่เราไม่รู้ว่าความยาวสุดท้ายเนี่ยมันไปถึงไหนนั่นเอง ถัดมาถ้าเกิดว่าเราต้องการเพิ่มครับเพิ่มตัวสุดท้ายเพิ่ม value เข้าไปนะครับ เพิ่ม value เข้าไป เราก็สามารถทำได้โดยใช้ locker แล้วก็ใช้ method put อ่า method put แบบนี้ ภายในวงเล็บเราก็ใส่ value เข้าไป สมมติว่าผมใส่ hat ใส่หมวกเข้าไปใน locker อีกอีก locker หนึ่งแบบนี้นะครับจากนั้นเราก็พิมพ์ตัว locker ทั้งหมดออกมาแบบนี้นะครับ มันก็จะได้ตรงนี้ก็คือ book phone key แล้วก็เราเพิ่มตัว method put เนี่ยใส่ hash เข้าไปนะครับ มันก็มาเพิ่มในนี้ หรือถ้าเกิดว่าเราต้องการลบตัวสุดท้ายออกนะครับเมื่อเราเพิ่มไปแล้วเราสามารถลบตัวสุดท้ายออกได้โดยใช้ locker dot ใช้ method pop แบบนี้นะครับวงเล็บเปิดปิดว่างไว้แล้วก็ semicolon แต่ตัวตัว hash เนี่ยมันก็จะหายไปนะครับ put กับ pop นะครับ ใช้ put เนี่ยใช้เพิ่ม แล้วก็ pop เนี่ยใช้ลบตัวสุดท้ายออกแค่นั้น ลำดับถัดมาถ้าเกิดเราอยากรู้ความยาวของของ index ทั้งหมดหรือว่าความความยาวของ locker เนี่ยว่ามันมี value เท่าไหร่ เราสามารถทำได้นะครับ สมมติว่าเรากำหนดตัวแปรขึ้นมา หนึ่ง ตัว ชื่อว่า number number of locker number of locker มีค่าเท่ากับ locker dot length แบบนี้ length ก็คือความยาวนะครับ แล้วก็เราก็จะพิมพ์บอกว่า console dot log ภายในวงเล็บ แล้วก็เอา number dot locker เนี่ยมา print มาแสดงออก มันก็จะได้ทั้งหมดเป็น สาม นั่นเองนะครับ อันนี้คือความยาว โอเคครับ นี่ก็คือตัว array นะครับ เป็นตัวแปรชนิดพิเศษที่ใช้เก็บค่า value หลาย ๆ ค่า เปรียบเสมือนล็อกเกอร์ที่ใช้เก็บสิ่งของหลาย ๆ สิ่งไว้ในที่เดียวกัน